โอเคนะฮะ วันนี้ก็จะมาโกง Classic Action ให้ดูนะ ว่ามันโกงได้จริงเหรอ หรือไม่ได้ โกงได้ ได้แค่ตัวเลข <coughs> โกงได้แค่ตัวเลขนะ บอกไปก่อนนะ ผมจะมาทำให้ดูกันเฉยๆนะ จะมาให้ดู เงินผมมีอยู่ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสอง นะ สามเจ็ดสองสี่สี่ สามเจ็ดสองสี่สี่ก็ใส่ไป อ่า จะไม่ให้ดูกันว่ามันโกงได้จริงไม่ได้นะ ผมเคยลองแล้วมันไม่ได้นะ เออ ผมก็ลืมเปลี่ยนค่าไปดิ อยากได้เท่าไหร่ล่ะ มันได้แค่ตัวเลขนะครับ ผมมาทำให้ดูเฉยๆนะว่ามันโกงได้ไม่ได้นะ คนที่เขาบอกว่าโกงได้ นี่ฮะ เห็นไหมก็ขึ้นเก้าเก้าอยู่ แต่ใช้ใช้อะไรไม่ได้นะ ทีนี้ก็จะมาโกงเหรียญให้ดู สามพันสามร้อยห้าสิบหก มาใส่ สามสามห้าหก เป็นยังวะ ก็กดหาใหม่นะฮะ ถ้าไม่เจอ เออ ก็เปลี่ยนค่าให้มันเป็นเก้าเก้า เออ ผมจะให้ดูกันไงว่ามันโกงได้จริงหรือไม่จริง อ่ะ มันก็เป็นเก้าเก้าเห็นไหม เดี๋ยวจะประโกงอะไรให้ดูอีก เดี๋ยวกูโกงตัวนี้นะ มีอยู่หกพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ใส่ไป ผิดอันแล้ว หกเก้าห้าเจ็ด อ่ะ ใครๆก็ทำได้นะฮะ มันไม่เรียกว่าโกงหรอก มันเรียกว่ายังไงล่ะ เรียกว่า เออ โกหกกันดีกว่ามั้ง ฮะ มันก็เป็นเก้าเก้า แต่ใช้ไม่ได้นะ จะลองใช้ให้ดู มีอยู่เก้าเก้าใช่ไหม ก็จะเอาอะไร ซื้อตัวนี้นี่ อยากได้ อ่ะ กดไม่ได้ เป็นไง แลกไม่ได้ อ่ะ ก็เป็นแค่ตัวเลขเนาะ มาทำให้ดูนะ ไม่ได้มาสอนโกงนะ ไอ้จะมาโกงตัวนี้ให้มันเปิดได้นะ มันยังไม่เปิด มันมีอยู่สามสิบสอง ชั่วโมง ก็ใส่สามสองนะ สามสอง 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 แล้วก็กดไปที่กระโดดเวลา หนึ่งศูนย์ศูนย์คือกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์เจ็ดตัว ฟึบ กดมาหน้านี้ อ่ามันก็ฟรีเลยนะฮะ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้นะ โอเคนะก็มาต่อกันใหม่นะเมื่อ กี้สอนโกงเงินไปใช่ไหมเงินก็ไม่มีเหลือ เก้าเก้าไม่มีแล้วตัวนี้เขาไม่มีเก้าเก้าแล้วอ่ะ จะมาเอ่อดูเพชรตัวนี้ มันมีอยู่ สามพัน สองร้อย ผมจะให้เป็นศูนย์ โกงแต่ใช้ไม่ได้นะฮะ ผมบอกไปก่อนนะโกงแต่ใช้ไม่ได้ผมแค่เอามาทำให้ดูเฉยๆนะ ว่ามันโกงได้ไม่ได้นะ เออ ก็เปลี่ยนค่ามันเป็นศูนย์นะครับ อ่าใช่ อ่ะก็กดไปกดกลับอ้าวเป็นศูนย์เป็นศูนย์แต่ซื้อไม่ได้นะสิอ่า เป็นไงล่ะ ผมจะไม่ให้ดูกันไงว่าไอ้เขาที่บอกว่ามันโกงได้อะ มันโกงได้จริงเลย อย่าไปเชื่อนะฮะนี่กับทองเนี่ย คุณมีทองอยู่เออเขาบอกว่าให้มีเท่าไหร่มีทองถึงจะโกงได้อย่าไปเชื่อเขา เสียทองเปล่าๆอ่ะเชื่อผมสิ ผมลองมาหมดแล้ว โอเคนะสำหรับวันนี้ก็กู๊ดบายนะ